ปลื้มศิลปิน
เป็นปลื้มศิลปิน
เป็นปลื้มศิลปิน เอาล่ะนะครับกลับมาดูแลกันต่อเลยนะครับในช่วงเวลาดีๆแบบนี้นะฮะเพลงใครครับเมื่อกี้
เพลงอ่าศิลปินครับคนหนึ่งครับผมอ่า
นี่นะครับ
หน้าตาดีไหมคนนี้หน้าตาดี
ดีนะเขาโอเคนะ
เออนะครับเป็นยังไงบ้าง
เออ
อีกรอบแล้ว
ครับก็ถือว่า
นะครับ
ครั้งนี้ก็เหมือนเราจะได้มาซึมซับกับคนที่นี่มากขึ้น
ครับ ครับ
คราวแล้วอาจจะได้แค่มาทัวร์ตามคลื่นต่างๆ
แค่มองผ่านๆเออ
ได้แค่ซึมซับกับดีเจ นะฮะแต่ว่าครั้งนี้คือเราได้ซึมซับกับน้องๆที่นี่ด้วยบรรยากาศอะไรต่างๆอะไรเงี้ยฮะ
เออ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  นะฮะ
ที่ที่ผ่านมาเราไปเล่นมาก็น้องๆเขาก็เต็มที่กันมากเลยนะ
ครับ
ใช่ครับ
เต็มที่กันมากครับเพราะว่าครั้งแรกนี่วันแรกนี่ผมใส่แบบสร้อยแขนนาฬิกาอะไรเต็มไปหมดฮะ
หายหมดเลย
หายเกลี้ยงเลยครับ
ลูดไปเรียบร้อย
ครับผมลงปุ๊บจับมือต้นนึกว่าจะขอจับมือปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โห
เออ
ชุลมุนว่าผมล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นไม่มีไม่มีคือน้องเขาก็สนุกสนานอะไรเงี้ยฮะ
เออเออเลยครับ ครับผมนะ
feel แบบว่านานๆทีได้มา ครูครูเขาจะหยุดโรงเรียนให้มามีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยฮะก็เลยแบบโหเต็มที่มาก
อ่าฮะอ่าฮะ ก็เลยเต็มที่นะครับได้ได้ทั้งนาฬิกาพี่ต้นไปนะครับเยอะ
ไม่มี ผมพูดเล่นผมพูดเล่น
จำนำปุ๊บมีค่าเทอมต่อแน่นอน
อืมก็อุตส่าห์บอกว่าพูดเล่นแล้ว ก็ยังตอบไปอีกได้อีกนะก็เก่งจริงเลยครับดีเจคนนี้นะฮะ
เออ นะครับ นะก็อย่างที่บอกกันไปนะครับว่าหนุ่มคนนี้ก็เป็นหนุ่มยังน่ารักเหมือนเดิม
อ่าฮะ ปั๊มหัวเราะดีเลยครับ
ไม่ทัน ไม่ทัน บอกแล้วไม่ทัน
เฮ้ยเฮ้ยทีมงานช่วยเอาที่เอากองชุดกับเบสแล้วก็ฉาบมาด้วยพอดีเลยเดี๋ยวได้คนนี่พี่บอมก็อยู่นะครับอยู่หมดเลย
อะไรฮะ เออ ฮะให้ฝึกกันไว้นี่มีเปิดครบแล้วนะเมื่อกี้นี่มีของของปั๊มระยะห่างนะฮะ
เออ เออ เออ
นาฬิกาพักใจนะครับ
นะครับได้
หัวใจ นะครับผม
มันเอาสาราพักใจมาลงกัน
คนใต้ไงคนใต้ก็แบบว่าสาระพักใจเออ
หาข้อมูลมาหาข้อมูลมาเออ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 
นาฬิกาพักใจ มารวมกันแล้วก็เออแล้วก็มีรสชาติความรักอันนี้
เออ รสชาติแห่งความรัก
ไม่มีแห่ง
เออตอนตอนต้องพยายามเน้นนะครับว่าไม่มีแห่ง
ครับผมไม่มีแห่งนะฮะก็สามเพลงนี้
นะ
ด้วยรสชาติแห่งความรักอ่ะไม่มีแห่งแล้วไง
หลักๆแห่งความรักอ่ะ ไม่ไม่ไม่หมายถึงท่อนฮุกมันมีแต่ชื่อเพลงมันไม่มีเพราะว่ามันเรียกยากไง
เออ เออเออ เออ
แต่คนเขาก็เรียกอย่างนี้ก็เข้าใจ ฮะ
อยากจะบอกว่าเพลงนี้เนี่ยหนุ่มคนนี้เขาเขียนเองด้วยนะครับ
ครับผมผมเป็นคนพิมพ์พิมพ์เนื้อเองฮะ
นี่สุดยอดมาก ไม่ใช่ เขาคิดเองเลย
พิมพ์เนื้อใส่ปกครับผม
เออนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเพลงพูดถึงซิงเกิลต่อต่อจากซิงเกิลนี้บ้างดีกว่าครั้งที่แล้วก็ยังไม่ได้พูด
ฮะ ปั๊มตลกเลยครับ อันนี้พี่เขายังไม่ได้
ปั๊มปั๊มนี่เอ่อดีเลย์ตลอดเวลายังไงคะ
คือพี่ต้องเข้าใจนิดนึงวันนี้นั่งรถตู้นานฮะลำลำเริ่มอืดแล้วฮะ
ปั๊มปั๊ม เราเรา ช่างช่าง
อ๋อเดี๋ยวพี่จะพาไปกินแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
พาไปอัพแรมเพิ่ม
อดอดอดไว้หน่อยอดไว้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์ชั่วโมงเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
ฮะ
ครับผมครับ
ใจเย็นใจเย็น นะเดี๋ยวจะสั่นจะสั่นจะสั่น ไม่ใช่
อ่ะเรามาเข้าเรื่อง
ไม่ล้อเล่น
เรามาเข้าเรื่องเพลงของเรากันต่อเลยครับผมอ่าฮะเพลงที่สองใช่ไหมครับ
เออตอนครับตอนครับ ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังทำอยู่ตอนนี้ฮะ เดี๋ยวจะพยายามตลกเลย
อืม
พยายามเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวคงได้ปล่อยออกมาให้ให้ฟังกันแน่นอนฮะ
เออ
ต้องขอติดตามดูตอนนี้เป็นอาจจะเป็นเพลงช้าหรือว่ากลางๆอะไรเงี้ยไม่เร็วเท่าเพลงแรกแหละครับอืม
อืม ครับก็เพลงช้ากลางๆไม่เร็วเท่าเพลงแรก
ครับผม จะเล่นอะไรครับผม
ไม่เล่นดีกว่าครับ <laughs> zani ล่ะครับนาฬิกาหัวใจเพลงนี้ต้องถามต้องถามในเรื่องของ
รีบดักคอก่อนเลย
part การร้องก่อนแล้วกันนะครับพี่บอมครับเอ่อเป็นไงครับเพลงนี้ยากง่ายยังไง
เออยากค่ะยากเพราะว่าเป็นเป็นบัลลาดร็อกเป็นบัลลาดแบบเออคือด้วยความที่ดนตรีตอนขึ้นเนี่ยมันน้อยมันมีแค่แบบเปียโนอย่างเดียวแล้วเราเป็นคนเวลาร้องเราก็แหกปากตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอไปเจอเพลงแบบนี้ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันตอนแรกก็เราไม่เข้าใจว่า
อืม อือฮึ ครับ ครับผม เออเออ อืมอืม ครับ
แบบมันต้องร้องแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะก็มียากบ้างแล้วก็ feel มันก็ทำอารมณ์
ครับ
ยากในระดับหนึ่งเพราะว่าเพลงนี้เราเป็นคนแบบเขียนเอ่อเขียนเนื้อขึ้นมาแล้วก็
เออ ครับ
แล้วก็ให้พี่เจตมาตัดขอบอีกทีหนึ่งเงี้ย
กำลังจะเข้าตรงนั้นอืม ฉะนั้นถามนิดนึงแล้วกันตอนแต่ง รู้สึกอะไรอยู่เอาเรื่องจริงตัวเองไหม
ใช่ค่ะเรื่องจริงตัวเองก็ก็รู้สึกรู้รู้สึกเอ่อแค่ว่าคือความเป็นจริงแล้วเนี่ยคนเราคนเราเวลาได้ฟังเพลงก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงอกหักหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อือฮึอือฮึอือฮึ
แต่ว่าเราก็ไม่อยากเขียนในทำนองนั้นแล้วเราเลยอยากเขียนใหม่ว่าเออทำไมแบบคนเราถึงต้องแบบไปจำในเวลาที่เลิกกันไม่กี่นาทีทำไมเราถึงไม่จำเวลาที่แบบเราคบกันมาตั้งนานตั้งปีสองปีแล้วบางคนแบบพอเลิกกันปุ๊บหูยเลิกกันไปเนี่ยเลิกแย่มากแต่ว่า
ครับ อ่า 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 ครับ
อ่าแล้วตอนคุณรักกันคุณรักกันดีนี่
อันนี้
ขอเสียงขอเสียง sound effect เมื่อกี้
เข้าใจคุณเข้าใจ
<laughs> เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บอกบอก zani ให้ภูมิใจนิดนึงแล้วก็พี่ๆด้วยนะครับ เอ่อโดยเฉพาะเด็กหาดใหญ่เอาเพลงของ zani นะครับโดยเฉพาะผู้หญิงโพสต์ในของ Facebook ทุกคนค่อนข้างเยอะ
เหรอคะ
ใครที่อกหักขึ้นเพลงนี้หมดเลย
เพราะว่า เพราะว่าพี่อุ้มเขา add แต่ว่าพวกผู้หญิงไว้ไง
<laughs> เลยรู้ใช่ป่ะ
เขาเลยรู้เขาเลยรู้ใช่พวกผู้ชาย
เช็คง่ายเลยเช็คง่าย
เออ
นี่ไม่ add ไม่ add
เออ
ก็แล้วก็ในใน Facebook เนี่ยพอพอโพสต์ปุ๊บเขาก็มากดไลค์กันเยอะนะครับว่าว่าเออเอ้ยทำไมคนเราคบกันแล้วแล้วเลิกกันแล้ว
อ๋อขอบคุณมาก
จริงๆเพลงนี้
ต้องมา
เอ็ม วี มันก็ลิงก์กับ Facebook ด้วยนะ
ใช่ลิงก์กับ Facebook ค่ะแบบเหมือนว่าถ้าเกิดแฟนเก่ามา
อืมอืมอืม
add Facebook
โอ้นายขายขายให้เพื่อนด้วย
อ่า
นะ
อ่ะนะ
เคยดูไงติดตาม
สุดยอดสุด
ใช่ใช่เรา
ทุกอย่าง
สุดยอด
เราดู เอ็ม วี คุณ เอ็ม วี คุณแล้วเขียนเขียนเขียนไป
เออ
อ่า
กีตาร์รู้แล้วคุณก็เล่นหลาย
โอ้
เออ
เอ็ม วี คุณก็เดิน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
คุณเล่นเล่น long shot คุณก็ไปนั่นที่ไปเลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อยากขายให้
เออ
ปั๊มก็ดูแล้วนะ
มั่ง
เอ็ม วี อ่ะ
เอ้ยปั๊มปั๊มเป็นไง
สุดยอดมากเลย
ยังไม่มาเลย
เออ
เอาเรา
ฮะ
เออประมาณนั้นค่ะก็เหมือน
โยนแต่ละมุกมาให้
เออ
<laughs> ก็เหมือนเราใช้ Facebook เป็นตัวเชื่อมแหละค่ะเออเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนก็ใช้
ครับ
social network เยอะเนอะก็มันจะเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับพี่อยากจะเปิดตัวอย่างให้ดูแต่ว่ามันก็
แต่ตอนนี้คอมคอมแฮงไปแล้ว
แห้งไปแล้วนะครับไม่เป็นไรเพราะว่ามีคนเด็กหาดใหญ่ขึ้นค่อนข้างเยอะสำหรับเพลงนี้นะครับก็ก็ใครที่อยากจะเป็นศิลปินเหมือน
คอมแฮง ค่ะ
zani ก็หัดอกหักไว้นะครับจะได้มีวัตถุดิบในการมาแต่งเพลงในอนาคตใครจะไม่รู้ใช่ไหม
ในการแต่งเพลงใช่ ใช่มันต้องรู้จักอกหักบ้างคนเรา
อือฮึ
ค่ะ
อืม
<laughs>
มันจะมีต่อนะ
พี่บอมครับ พี่บอมมีอะไรจะเสริมไหม
วกกลับมาที่พี่บอมครับ
ครับ part ดนตรีกันบ้างดีกว่าครับผมตื่นเต้นขึ้นมาทันทีเลยเมื่อได้สัมภาษณ์พี่บอมครับ
ครับ ดนตรีเพลงไหนฮะนาฬิกาหัวใจเนี่ยเหรอครับ
ครับ นาฬิกาพักใจเนี่ยครับ
บอกปอไปเลยครับ ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ <laughs> คือตอนทำเพลงเนี้ย ตอนเขาอัดเพลงเนี้ยเรากำลังทำ
เฮ้ยพี่ พี่ไม่รักไม่มีภาพไม่มีอะไรเลยนะพี่ชัดเจนเลยอ่ะ
ก็ใช่ก็
เออ
พูดไปแล้วมากระดากปาก
เออ
เราก็พูดตามความจริง
คือตอนนั้นเรากำลังทำเพลงอื่นกันอยู่เราก็ไม่ได้คือเนื้อเขาก็งวนเขาก็เขียนกับพี่เจตมาแล้ว
เออ เออเออ อ่าอ่าฮะอ่าฮะ
เราก็ได้แต่ไปไปยิ้มอยู่หน้าห้องอัดก็แบบเอ๊ะร้องดีนะ
เออ
แค่นั้นแหละ
แล้วอัดล่ะครับใช้มือปืนเหรอหรือว่าพี่บอมอัดเองเลย
เพลงเพลงนี้เพลงนี้เป็นโปรแกรมฮะ
อ๋อนะครับ
ถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นกองจริงผมก็ต้องอัดสิครับเดี๋ยวคนอื่นได้ตังค์
ครับ <laughs> นี่คือเหตุผลนะครับzaniเป็นไงบ้างหลังจากที่หารสี่หารห้าเนี่ยครับ
ครับ
รู้สึกดี
รู้สึกดีนะครับชุดที่แล้วแล้วมาเนี่ยก็คือจะหารเดียว
แต่นี่เคย ค่ะก็รับเดี่ยวรับเต็มบางทีมันก็เหนื่อยที่ต้องรับเต็มอะค่ะมันก็
รับเดียว เออ
แบ่งๆบ้างอะบางทีแบบเราก็
เออ
เป็นคนมีน้ำใจไง
ใช่
เออเออ
เอ้ยแต่ก็แต่ก็แต่ก็สนุกดีค่ะทำงานร่วมกันหลายคนคือบางทีเราก็เราเบื่อการทำงานแบบเดี่ยวมามาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะเพราะว่าก่อนหน้าจะเป็น
อืม ครับ ครับ
เอ เอฟ ก็ทำงานผับมีวงมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเรารู้รู้สึกว่าเราขาดอะไรไปบางอย่างอะไรเงี้ยเราอยากมีวงเราอยากทำวงก็เลยได้พวกพี่ๆมาก็โอเคค่ะ
ใช่ใช่ อือฮะ ซึ่งซึ่งพี่ๆเหล่านี้ล้วนแต่ฟรีนะครับ
ค่ะ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใช้จ้างอะไรเลย
ใช่ อันนี้พี่ไม่รู้เหรอพี่ไม่ไม่ได้บอกพี่เหรอ
คุณผู้ฟังครับอยากให้มันเป็นรายการทีวีมากตอนสัมภาษณ์พี่บอมจะนั่งเงี้ย พอเรื่องฟรีปุ๊บหาขึ้นมาแบบว่าชัดเจนมากนะครับพี่บอลแกพี่บอมแกทำดนตรีด้วยหัวใจครับ
ค่ะ
ตังแกไม่เอาครับ
ตังไม่รับเออก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
นะฮะ ศิลปินรุ่นโตต้องเป็นอย่างนี้ครับ
ทำทีอย่างนี้ทำไมไม่ถามผม
ไม่ไม่ไม่ให้แล้วค่ะมาอยู่ทางนี้
เออเออ ต้องถามzaniแหละพี่บอมเนี่ยมีความสามารถหลายๆคนมีความสามารถเขาแนะนำอะไรเราบ้างไหมในฐานะที่เขาเป็นรุ่นพี่แล้วก็ออกอัลบั้มมาก่อน
แนะนำอะไรไหมหรอเขาไม่ได้ไม่ได้สอนมาเป็นประโยคหรอกค่ะแต่ว่าแต่
เออ แต่สอนในการกระทำ
คือเออ
เป็นเคสๆไป
มันมันจะเหมือนการแชร์ไอเดียกันมากกว่าเพราะว่าพี่เขาเองก็ด้วยประสบการณ์ที่เขาทำงานมาเยอะค่ะเขาก็ต้องใช้ประสบการณ์เรื่องการแชร์ไอเดียเยอะเพราะฉะนั้นเขาก็จะ
ครับ อืม อืมอืมอืม
มีการแบบ เป็นรุ่นพี่ก็จริงแต่ว่าก็จะมาถามเราว่าเฮ้ยเราอะชอบแบบไหนเราพูดมาเลยพี่ทำได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบพอเราฟังคำนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ทำงานกันยากคือตั้งแต่ตอนแรกที่แบบก่อนจะมาเจอพี่บอมเนี่ยก็มีการคุยว่าเฮ้ยแบบพี่เขาเก่งหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบหนูจะโอเคไหมทำงานจะยากไหมบางทีแบบเอ้ยเราจะกล้าพูดอะไรไหมซึ่งพอเจอเขาเขามาเป็นแบบนี้เราก็เลยเอ้ยเราง่ายเลย
ครับ ครับ อ่าฮะ อืม ครับ ครับผม อืมเขาชัดเจนไง
ค่ะเราก็บังคับในสิ่งที่เราอยากจะทำเขาก็ทำ
อืม <laughs> ใช้คำบังคับเลยนะครับอ่ะและนี่คือนาฬิกาหัวใจผลตอบรับดีทีเดียวครับzaniรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ ดีใจค่ะดีใจเพราะว่าเป็นเพลงช้าเพลงเพลงแรกด้วยที่จริงต้องบอกอย่างนี้ว่าเอออย่างที่พี่บอมพูดว่าพี่บอมไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าที่จริงเขาก็มีส่วนร่วมในการที่เข้ามาอยู่ในห้องอัดทุกคนเลยค่ะเข้ามาอยู่ในในการฟังเอ่อ
อืม อืม อืมอืม ครับ
ไอสิ่งที่zaniทำเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมีส่วนร่วมในการที่จะฟังแล้วก็เออเฮ้ยตรงนี้โอเคตรงนี้ไม่โอเคมันก็มีส่วนร่วมอยู่ดีกับเพลงอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยเราดีใจที่เพลงช้าทำงานแล้วบางคนเนี่ยไม่ได้ฟังเพลงเร็วตั้งแต่เริ่มอย่างที่พี่เบียร์บอกว่าไม่ได้ฟังวับวาวด้วยซ้ำ
ครับ อืมอืม อ่าฮะ อืม ใช่ ใช่
มาเริ่มฟังนาฬิกาหัวใจเพลงนี้มันก็เหมือนเป็นเพลงที่ทำให้คนกลับไปฟังวับวาวอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ นะครับนอกจากพี่บอมจะมาให้กำลังใจแล้วยังยังคอยซื้อน้ำแข็งด้วย
ใช่ก็มา
นะครับ
มาสักประมาณสิบห้านาทีแล้วก็กลับไปกลับไปเล่นบาสต่ออะไรเงี้ยก็ไม่ได้
ซื้อซื้อน้ำเปล่าน้ำแข็ง
สนใจเลยน้อง
วงนี้ไม่มีการสร้างภาพใดๆนะครับสุดยอดจริงๆมาถึง คุณสหรัฐ
ครับผม
นะครับ
นั่นลึก
นันลึก
นั่น
จะถามทำไมครับคุณต้น
นฤคุปชาญชัยนะครับ
ครับผม
ผลงานล่าสุดซิงเกิลนี้ก็คือระยะห่างนะครับเป็นเป็นเพลงที่เรียกได้ว่าเนี่ย
ระยะห่างครับ
pop funky ด้วย
ใช่ครับก็ช้าๆสบายๆครับผม
นะครับ อืมเป็นไงบ้างแตกต่างจากเพลงที่แล้วด้วยแหละ
โอ้ก็แตกต่างค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะปกติจริงๆแล้วผมก็ชอบชอบป๊อปร็อกมากกว่า
อืม อืมอืม
วิธีการร้องก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างนะ
อืมอืม
ก็คือก็ต้องแบบว่าคุม dynamic นิดนึงแล้วก็ต้องร้องแบบว่าให้มันมี groove ชัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ dynamic คือน้ำหนักนะครับกูพี่อุ้มแปลไม่ออกนะครับ
ครับผม ก็เป็นจังหวะของเพลงอะไรหนักสั้นเบาอะไรอย่างงี้ครับผม
อ่านะ ครับก็ก็เรียกได้ว่ามันก็ต้องต้องควบคุมเยอะใช่ไหมส่วนตัวของปั๊มเองเนี่ย
ใช่ครับ
ปั๊มว่าในเรื่องของเพลงเร็วกับเพลงเพลงเหมือนเอาเทียบกันสองเพลงเลยหรือทางให้เลยกับระยะห่างเนี่ยปั๊มชอบร้องแบบไหนมากกว่า
ชอบแบบไหนมากกว่ามันจริงๆแล้วเสน่ห์ของเพลงแต่ละเพลงมันก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะฮะคืออย่างป๊อปร็อกเนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม
อืม ครับ
target คนละแบบเลยแต่ว่าอย่างเพลงเนี้ยมันก็จะเป็นแบบว่าฟังง่ายใครก็ฟังได้อะไรเงี้ยจริงๆเสน่ห์ของเพลงมันก็ค่อนข้างที่จะต่างกันอยู่แล้วด้วยด้วยเนื้อหาของเพลงด้วยอะไรเงี้ย
เออเออ ครับ ครับผม อืม อืมฉะนั้นถามเลยแล้วกันนะครับว่าเพลงนี้ระยะห่างมันก็พูดในเรื่องของความรักที่มันควรจะเว้นระยะกันไว้
ใช่ครับผม
ส่วนตัวปั๊มปั๊มมองความรักว่าไงครับ
ความรักเหรอฮะ
ปั๊มมองไปที่กล้องหนึ่งแล้วตอบเลยนะครับ
กล้อง โอ้โหถ้าผมมองผมไม่กล้าตอบครับผม
<laughs>
ผมตกใจครับ
ตกใจไม่ตกใจทำไมเรา
ไม่พี่เขาน่ารักเกินไปครับผม
อ๋อ อ่าอ่าต่อต่อ
ก็ก็สำหรับมุมมองความรักของผมนะฮะ
อ่า
เอ่อจริงๆแล้วความรักมัน มันเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้มากกว่า
อืมอืม
ไม่ว่าไม่ว่าใครก็ต้อง ลองผิดลองถูกกันบ้างในเรื่องของความรักเพราะว่าประสบการณ์จะทำให้คุณแบบว่าแข็งแกร่งขึ้นในอนาคตได้ครับ
ครับ ตบมือครับเขาตอบดีมากครับตอบเหมือนมีมีลูกมาสิบแปดคนแล้วนะครับโอเคเลยทีเดียว <laughs> นะเรียกได้ว่าระยะห่างตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีคนถามสิ่งเข้ามาแล้ว
ฮะ
พูดถึงเรื่อง เอ็ม วี กันบ้างดีกว่าครับปั๊มได้ดูเมื่อไหร่ครับ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยฮะ เอ็ม วี เอ็ม
<laughs> เออเออ
วี ฮะก็ เอ็ม วี จะเริ่มออนประมาณต้นเดือนสิงหาครับผม
นะครับต้นเดือนสิงหาก็ดูได้ที่ทู
เอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท ทูมิวสิก ดอท คอม ครับผม
นะครับเอาละนะครับอย่างที่บอกกันไปเอ้า เวลาจะหมดอีกแล้วนะครับเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราคุยกันถึงเที่ยงคืนเลยนะครับล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ฮะ แล้วผมมาให้พี่ถือทำไม
เออ นะครับ
ขอโทษทีครับ
สุดท้ายนี้แล้วแหละนะครับพรุ่งนี้นะครับน้องๆโรงเรียนโรงเรียนอะไรครับต้น
ประทงประธานคีรีวัฒน์ครับ
แน่นอนจริงๆนะพรุ่งนี้น้องๆโรงเรียนพะตงประธานคีรีวัฒน์
มั่วแล้วถูกป่ะเนี่ย
เตรียมตัวเจอ We Love Campus นะครับครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้
ครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่รู้ว่าจะต้องสนุกมากแน่ๆอ่า
เออ แน่ ต้นเตรียมอะไรมาบ้าง
คุณลืมพอดเกมคุณลืมพอดเกมไว้
อะไรนะอะไร
เออ ต้นกีตาร์มาไหม
เฮ้ย อย่าเรื่องจริงมาพูดเล่น
นี่ไงครับเตรียมนาฬิกาครับให้รูดเลย
เออ
ไม่ได้เอามาเพราะว่ากะมาสนุกเต็มที่กีตาร์มาเดี๋ยวเป็นตัวถ่วงอ่า
เออ อ่าเออ เออ นะครับ
เดี๋ยวจะโดดลงไปเลยฮะ
นะ
เจอวันจริงน้องๆมาเป็นโอ้โหไม่กล้าแน่นอน
ถ้าไม่โดดลงนะ
เออ
นะฮะ
ผมก็จะไม่ทำอะไร
<laughs> เดี๋ยวปั๊มเปิดไงเดี๋ยวปั๊มไม่ต้องเปิดก่อนฮะ
เดี๋ยว อะไรนะ
ครับอะไรนะครับ
เมื่อกี้อะไรนะถ้าไม่โดดลง
ไม่ไม่มีอะไรครับพี่
อ่าเปิด
ผมผมไม่เล่นกับพี่ครับ
บางอันเนี่ย
เปิดป้ายต่อไปครับ
ครับผม
ครับ
อะไรฮะ
อันนี้ก็ เฮ้ยมีเริ่มแคมปัสครั้งที่ยี่สิบแปด
อ่ะ
เออ
กี่โมงนะครับพรุ่งนี้เราไปเจอกัน
ไม่ไม่ใช่เหรอเจ๊
บ่ายโมงเป็นต้นไป
อ้าวเห็นไหมหัวหน้าพี่โกรธเลยไม่ใช่เลยเออครั้งที่เท่าไหร่ช่างมันแต่สนุกแน่นอน
นะฮะ สนุกแน่นอน
นะครับเป็นไง
อะไรจะไม่รู้เลยครับ
เตรียมเตรียมเตรียมอะไรมาเป็นพิเศษไหม
จริงๆก็จะมีหลายเพลงเลยที่เรามานำมาฝากกันน้องๆนะฮะแล้วก็ยิ่งมี
อืม ครับ
zani and The Missing Piece เข้าไป
The Missing Piece
อ่า
นะครับผมโอ้โห
ทำไมเข้าไปทำไมคะ
ก็มันแน่นอนนะฮะ
อ่า
รับประกันความสนุกแน่นอน
ค่ะกลับโรงเรียน
อ่า
ฮะ
กลับโรงเรียน
ประทงประทายคีรีวัฒน์
เออ
โอ้ยใหญ่โดนบ่อยใหญ่โดนบ่อย
นะครับเออ นะครับมาถึงสาวคนนี้ที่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 เล่นสดได้ดีมาก
ฮะ ครับ
ค่ะ
นี่สอนได้ดีมาก
นะครับเล่นสดได้ดี
ที่เล่น
ค่ะ
มากเล่นสดได้เจ๋งมากไปดู YouTube นะครับน้องๆ
แต่เล่นซิงค์ดีมากกว่านะครับผม
ดีเลยก็ดีอยู่แล้วเขาชมมาก็ดีอยู่แล้ว
โอเคโอเคโอเค โอเค
เออ
กูกี้ก็แก้ให้ดีทำไมตอนนี้แก้ไม่ดีวะ
เออเขาปูมาดีอยู่แล้วต้องตบทีเดียวเลย
เอาปูมาดี
งั้นห้าสี่สามไม่ถือว่า
เออ
เออ
ลืมลืมฟังไป
ลืมลืมนะลืม
อ่ะห้าสี่สามสอง
ห้าสี่สามสอง
ซิงดีไหม
น้อง
เฮ้ยสดก่อนสดก่อน
อ่าสดสดนะเออ
ๆสดก่อนนะครับเป็นหนึ่งสาวที่ร้องสดได้ดีมากโดยเฉพาะในเรื่องของ feeling ไปดูสมัยตอนที่เธอผมยาวถึงหลังอะนะครับ
โอ้โหขนาดนั้นเลยฮะ
สมัยตอนนั้นเล่นอยู่ในห้างประกวดอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ผมไปดูแล้ว
ห้างทองมาฮะ
ซึ้งมากเลยนะครับพอเล่นเสร็จแล้วยามมายามมาตามรู้สึกไปลักขโมยรองเท้าเขา
ยามมาตาม
เฮ้ยมันเหมือนมันจะดีเลยนะพี่
เออมันก็ปูมาดีแล้วก็
ไอตอนแรกเนี่ย
พรุ่งนี้ครับzani
ลงท้าย
นี่คือการแสดง สดให้น้องๆได้ดูเลยซานิเตรียมอะไรมาบ้าง
ค่ะ ก็คงอย่างแรกก็คือเราก็เล่นสดอะค่ะน้องก็คงได้เห็นอะไรแปลกใหม่จากจากที่เราเคยร้องปกติทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอาวงมาฝากก็ผู้ชายทั้งนั้นเลยนะคะก็ดีใจกับน้องๆผู้หญิงกับน้องๆ
ครับ อืม อืมอืม เอ อเออเออ
ผู้ชายหาด้วย
อ๋อที่กิ๊ดกิ๊ดนี่คือกิ๊ด
เออเออ
อะไรอย่างเงี้ย
ผู้ชายใช่ไหมเนี่ย
ค่ะเมื่อกี้ผู้ชาย
เออ เออเออเออ
เอามาเป็นตัวช่วย
เรียกว่าพรุ่งนี้เต็มที่แน่นอนเลยเต็มที่แน่นอน
นะคะ เต็มที่เต็มที่ค่ะแล้วก็เอ่อที่จริงต่อให้ต่อให้เขายัง <laughs> ต่อให้
ไอ้นี่มันดีเลยตลอดเลยอ่ะ
เออยังไงวะเนี่ยต่อให้ต้นกับปั๊มจะร้องเป็น
เออ
backing track อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าที่ผ่านมา
เออเอ อ
ที่ผ่านมาสอง
มันมีการทับถมกันแล้ว
สองโรงเรียนเขาก็ทำได้ดีไม่แพ้กับการที่มีวงนะคะเขาทำได้เต็มที่มากนะคะเขาถึงขั้นไม่ร้องเพลงปล่อยให้น้องๆน้องๆก็ร้องเต็มมาเต็มมาเต็ม
เออ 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 เออไม่จริง
เพราะว่าร้องไม่ได้แล้ว
<laughs> น่าจะสนุกค่ะสนุกมากเอออยากให้อยากให้มาดูกันเยอะๆแล้วก็อยากให้เขาเรียกว่าปล่อยอารมณ์เต็มที่อ่ะเนาะเพราะว่า
เออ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 นะครับ อือฮึ
มาสนุกด้วยกัน
เราไปใช่เราไปหลายโรงเรียนมาก็ไม่กักกันแล้ว
ไม่อยากให้
ครับ
ไม่อยากให้กักไงไหนๆมาเจอกันนานๆทีเป็นครั้งแรกที่ได้เจอกันก็
เออ
ใช่
นะครับในใน
อยากให้เต็มที่ด้วยกัน
ใช่ในในครั้งแรกที่จะเจอกันแล้วสนุกกันแล้วก็ใครที่ไม่มีค่าเทอมนะครับ พี่บอมก็ทำงานมาเยอะเพื่อสังคมนะครับพี่บอมทำได้
ค่ะ
นะครับ
ทำอะไรฮะ
<laughs> พี่บอมพรุ่งนี้ก็จัดเต็มเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
ก็ จริงๆแล้ว ชอบหาดใหญ่มาก
ใช่เมื่อกี้คุยหลังไมค์กับพี่บอม
ใช่เพราะว่าจริงๆเป็นจังหวัดที่คนดูมันที่สุดจังหวัดหนึ่งเลย
อืม ครับ
เมื่อเมื่อวานผมก็พูดที่นครเนี้ย
อืม <laughs>
ไม่ไม่ไม่พูดจริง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 
คุณก็ปูคุณก็ปูมาดีตอน
พูด
เออเออ
แรกแล้วคุณก็ลงลงเสียงเหมือนกันเมื่อกี้
ทีมทีมทีมงานช่วย
มันก็รู้สึกผิดไง
ทีมทีมงานช่วยมอบโล่ให้กับพี่บอมพี่พี่บอมนะฮะผมเพิ่งมาเรียกถูกตอนหลังอะนะครับ
ครับ ครับ
ผมรู้ตัวผมผมตั้งใจจริงๆ <laughs> พี่บอมพรุ่งนี้น้องๆหลายๆคนต้องจับตาดูพี่แน่นอนนะครับ
อ๋อ
เตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
ว่าว่าจะเป็นลมหรือเปล่าแก่ขนาดนี้แล้ว
ไม่ใช่ว่าจะแบบปล่อยของแบบเต็มๆไหม
ก็ก็คงเต็มที่ครับ
ครับ
เพราะว่าเล่นแคมปัสยังไงน้องๆก็จะค่อนข้างสนุกอยู่แล้วครับ
อืม นะครับหนึ่งดูฟรีด้วยนะครับ
ครับอยากอยากให้ชวนพี่ก๊อฟพูดบ้างครับไม่เคยไม่เคยไม่ไม่ยอมพูดอะไรเลยครับ
อ่ะพี่ก๊อฟครับ
ไม่ไม่สบายอยู่
เออ
ไม่สบาย
ยังไงครับพรุ่งนี้
ก็บอบบาง
ครับ นี่ก็เต็มที่อยู่แล้วครับ
ครับ
ครับ ก็ฝากให้น้องๆ ตอนนี้ตอนนี้มีวงแล้ว
ครับ
อยากให้จำเอาไว้ว่ามีวงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับเออพี่ก๊อฟพูดแล้วครับตบมือครับตบมือครับเออ
ไม่เพราะหลายคนนี้เข้าใจผิดไงว่าเออเป็น backup เออมีคนมีคนถามถามหลายคนจริงๆ
เอ อ เออ เออพี่เบียร์ล่ะครับ
ถามว่าอะไรนะ
เนี่ยคำถามเดียว พรุ่งนี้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 จัดเต็มไหม
อ๋อพวกนี้
พรุ่งนี้พี่จะไม่เป็นแบบนี้ครับน้องสัญญา
จะเห็นจะเห็นเขาบอกว่าจะเห็นจะเห็นจะเห็นพี่เบียร์เนี่ยทุบกีตาร์หรือเปล่าหรือว่าตีแอมตีช่างช่างเครื่องอะไร
โอ้ย อย่าเลยครับของทำมาหากิน
<laughs> แบบว่าถึงถึงถึงเพลงถึง feel อะไรอย่างเงี้ยพรุ่งนี้
อ๋อสนุกสนานแน่นอนครับผมก็มาแบบมากันให้แน่นหน้าเวทีเลย
ครับ เออนะครับก็
แต่แต่ตรงกลางไม่มีเลยค่ะ
จำนวนหรือว่า
ไม่มี
สองแถวสองแถวหน้าเวทีแค่นี้
เออจู เหนื่อย เออเฉพาะไอ้ตอนวันแรกก็เกือบตายนะครับวันนี้มาสามเลยปั๊มครับฝากอะไรหน่อยฮะพรุ่งนี้
ฝากอะไรนะครับผมผมว่าไปหมดแล้วผมฝากเรื่องยาเสพติดแล้วกันนะผม
เออ
ก็ก็สำหรับน้องๆที่อยู่ที่นู่นนะฮะก็
ไม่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 
อ่ะ
แสดงว่าไม่มีแววจะได้พูดแล้ว ไม่ยันหล่นนะครับผม
เออเออเออ
ก็ก็ขอฝากเรื่องยาเสพติดแล้วกันนะสำหรับวัยรุ่นหรือว่าน้องๆที่ยังมีโอกาสได้เรียนรู้อีกเนี่ยผมแนะนำเลยว่าให้เรียนรู้สิ่งดีๆครับไม่ว่าจะเป็นด้านดนตรีหรือกิจกรรมอะไรต่างๆเอาไปเสริมทักษะชีวิตตัวเองครับผมแล้วรับรองว่าจะดีขึ้นแน่นอนครับ
ครับ ครับ ครับผม โอ้นะครับ
น่าจะไปสมัครเป็นนักการเมืองแล้วเนี่ย
น่าจะใช่ครับ
นี่แหละผมรอแค่จังหวะปิดนี่แหละผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
<laughs> เอาละนะครับแล้วก็เตรียมตัวกับสามหนุ่มนะฮะเอ้ย
เฮ้ยสามหนุ่มมาครับ
ห้าหนุ่มนะครับกับอีกหนึ่งสาวพรุ่งนี้นะครับ
ห้าหนุ่ม
ไม่ต้องเลยเมื่อกี้ผมเห็นมือใครปึ๊บประมาณอย่างนี้
พรุ่งนี้นะครับก็อย่าลืมด้วยละกันนะสำหรับใครที่โดยเฉพาะน้องๆโรงเรียนพระตรงประธานคีรีวัฒน์
ไป วัดค่ะ
นะฮะอย่าลืมด้วย
พระตรงประชาวัฒน์ค่ะ
zani
ไม่ใช่ครับ
zani ต้นแล้วก็ปั๊มนะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันได้แน่นอนเลยมันแน่ๆนะครับการันตีเลยนะครับไม่มันผมให้เตะพี่ปั๊มเลย
อ่า
ขอบคุณมากครับเดินเข้ามาเรียงคิวกันเลยครับ
เออไม่ใช่อ่ะยังไงวันนี้เป็นปลื้มศิลปินขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยน้องๆทุกคนด้วยนะครับเอาล่ะนะครับเดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้ากลับมาอยู่ดูแลคุณกันต่อเลยในช่วงเวลาดีๆแบบนี้นะครับสำหรับดนตรีสีสันในช่วงนี้เดี๋ยวพักฟังข่าวฟังสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันแน่นอนนะครับช่วงนี้ก็ส่งท้ายในช่วงเวลาดีๆแบบนี้เดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่หนึ่งครับ